สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ตั้งประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น,อน้องเอฟซีดังฟังไทยเบริร์สุขุสุกนนะเมื่อนี้ก่อามมาตอบคอมเมนต์นะเพราะเห็นลาวคอมเมนต์มาสองสามคลิปแล้วคือบพพอใจแหงที่คนลาวฮะนะออกมาบอกว่าจะยืนเคียงข้างคนไทยที่มีคลิปออกมานะอันนี้คลิปของคนลาวทั้งนั้นเลยก็เห็นอยู่แล้วมีสองคนว่าเรื่องนี้นะหนึ่งนุ่ดาวแล้วก็สองมาอีกผู้หญิงคนหนึ่งนะบอเม่นนุดดาวทั้งเบทั้งมวลน,นะ ที่พวกเขาออกมาบอกว่าจะยืนเคียงข้างคนไทยจะยืนเคียงข้างทหารไทยจะคอยซับพอร์ตคนไทยนะซึ่งเห็นให้คนลาวที่อยู่ในประเทศลาวหลายคนบุพอใจนะอะแม่นตีตาลุงนี่ก็คือกันนะมเขาแม่นแรกเราบอกว่าคนไทยที่ไปทำงานอยู่อิสราเอลนะคือบเห็นเขาว่าประเทศอิสราเอลมีบุญคุณนะและก็บเห็นเขาว่าสิไปซ้อยทหารอิสราเอลนะคือพวกลาวนะ แล้วคอมเมนต์ที่สองเราบอกว่าเก่งลายออกกูอ่องมึงขะนะนะหากัดคนลาวเองไปย่องยองคนชาติอื่นจะเลิญจะเลิญเดินนะคือบอกเลยว่าอิตาลุงนี่เราบ่ได้มักนะคนที่อ่าเห็นว้าเรื่องด้านดีๆของประเทศอื่นนะให้คนลาวฟังนะอันนี้คนพวกนี้เขาจะบ่มักเพราะเขาย่านคนลาวฮู้เรื่องประเทศอื่นมาเขาจะเลิญผู้นําเขาเฮ็ดจังไดกับประาชนนะ ว่าเขาให้จังไดกับคนในประเทศเขาให้คนในประเทศเขาอยู่ดีมีกินนะอันนี้คนลาวกุ้มนี่จะบ่มักคนไทยนะบ่มักประเทศไทยเพราะประเทศไทยหันจเจริญก็ประเทศลาวเพราะประเทศไทยจเจริญดีเบอร์เฟอร์เฟกต์ก็ประเทศลาวทุกอย่างอันนี้เห็นว่าเรื่องด้านการศึกษากับไทยดีก่อนแล้วเรื่องการอ่าที่คนลาวอยู่ในประเทศไทยนาะเขาใช้ชีวิตดีก้อนคนลาวที่อยู่ในประเทศลาวคนพวกนี้กับบ่มักคือกันนะอ่ะจะมาเล้าให้ฟังนะ คนไทยที่เขาไปทํางานอยู่อิสราเอลมันก็นมีนะแล้วคนไทยที่เขาหักและวกาหู้สํานึกบุญคุณประเทศอิสราเอลก็มีแต่เขาไ่ได้ออกมาเบ้ามาบ้าเนาะเขาก็ยุ่งมอมแม่มอมามของเขานะเห็นมีลายคลิปบ่ได้ไปตามติดตามบุคนลไทยที่อยู่ในอิสราเอลที่เขาเห็นวทงานอยู่นั่นนะเขาไปได้สร้างปัญหาอิสราเอลเลยล่ะเพราะเขาก็หู้อยู่ว่าการสร้างปัญหาคือการที่เขาหูจา้จักอ่าบุญคุณของประเทศนั้นน,นันน,นะ คนไทยเขาไปยุ่นั่นเขายู่แบบเฮ็ดเวียกเห็นงานได้เงินได้งานมีเงินแล้วเขากลับประเทศของเขานะแล้วคนที่อยู่ประเทศอิสราเอลนะเขาก็เฮ็ดคลิปทางด้านดีๆออกมาบางคนเขาก็เออว่ายู่ประเทศอิสราเอลเขามีแบบนี้เนาะ,ะมีแบบนี้ดีกว่าประเทศเขาหรือว่ามีน,นี่น้อยกว่าประเทศเขานะมีนะเด คนลาวที่อยู่ในประเทศไทยเขาก็เฮ็ดคลิปออกมานะ่ะเบ้านะ่ะเขามักคนไทยมักซัพพอร์ตคนไทยมักพร้อมที่จะยุ่เคียงข้างคนไทยนะเขาฮักประเทศไทยมันก็มีมันก็ไม่ผิดเดล้ล่ะนะเรื่องของเตละเรื่องหนะของเตละคน,น,นมันมักบุคือกันเด้อนะคนที่เขาอยากซัพพอร์ตประเทศไทยก็มีหลายคนหนะคนที่เขาบ่ามีเงินมีความพร้อมใจยืนเคียงข้างให้กำลังใจคนไทยก็มีหลายคนนนะ มีคนทักแล้วกับมีคนบ่มักนะไอที่พวกแก้วคันบ่มักคนที่อ่าเขาเว้าถึงประเทศไทยในด้านดีๆออกมานะพวกแก้วกับบ่มักนะบ่มักคืออย่างเรื่องอย่างเป็นอย่างคือบ่มักนะคันเขวาว่าซาดอื่นดีกว่าซาดลาวดีนนะมันดีกว่าเบิดตทุกอย่างนะพวกแก้วยอมรับความจริงแน่นะ การศึกษาเขาดีนะถ้าหงองทหารฟีมือเขาดีก้อนนะประเทศเขาจเจริญก้อนนะถนนหนทางเขาดีก้อนนะขั้นเอามาใส่พวกเก้ากับบมักอ่ะคอยจีบเ้าให้เอาคลิปนี้เขาเ้าให้เจ้าสเดเลน,นะคอยจีบเา้าอ่าเขาข้างประเทศลาวนะคลิปนี้นะประเทศลาวเขามีผู้นําอันสาลาสซองไซเขามีผู้นาที่เก่งกล้าที่มีความสามารถในด้านการ บริหารประเทศประเทศลาวถนนหนทางที่ทมีถนนสี่เลนห้าเลนหกเลนเจ็ดเลนคือประเทศไทยนะประเทศลาวดีกว่าประเทศไทยไหลายๆอย่างนะประเทศไทยมันม,มีตะคุมเต่ป้อมีต้บวกควายมีเต้นนองนะเบิ่งไปในตัวเมืองก็มีเต้คุมมีเต้าห้องมองังเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะ ประเทศลาวเบิงไปทางใดก็มีแต่ความสีวิไลหุ่งเฮืองเลืองเลื่อม,มมากๆนี่ย่างไปทางใดนี่บได้แตะขี้ดินบได้แตะพื้นนะแตะคนขีดไปบื้อนะทุกซอยทุกซอกทุกมุมนะประเทศลาวนั่นนะเขามีสวัสดิการหลายย่างให้กับคนในประเทศนะยางเส้นบบอดมือกินมือนะถ้าเกิดว่าผูใ้ใดเป็นคนหาา่างก้าถ้าเกิดว่าอาบมีเวียกมีงานเฮ็ดนี่ ก็ต้องดิ่นโน,นออกไปไปหาเฮดเวเกเคนงานประเทศอื่นนะคนลาวอยู่ในประเทศลาวี่เขายู่ดีมีสุขยู่สนุกสบายอยู่แบบกายใจสุดเซิบนะเขายู่นั่งยู่นอนเกีนอยู่เงินของเขาเนาะเขาบ่คือคนไทยไนดะ้ไปได้ล่อนอย,นนอยู่ประเทศอิสราเอลนะไปได้ล่อนเฮดเวกเคนงานยู่ประเทศอิสราเอลนะเขาพวกนั่นหันพวกบ่มีแผ่นดินยู่นะเนาะบ่คือคนลาวคนลาวนี่ เขาอยู่ในประเทศลาวนะเขามีแผ่นดินอยู่เป็นของตัวเองนะและ้วกคนลาวนี่เสียภาษีไปในเสียภาษีไปแบบเสียภาษีแบบไปให้แบบลอยวบวบไปในกระเป๋าผู้นำนะเพราะว่าผู้นำเขาเก่งผู้นำเขาสลัดบริหารดีได้เงินหายเข้าไปในลิปเมกตลอดเลยในะขเขาบริหารแบบนั้นนะส่วนประเทศไทยนะอเขาได้เงินพระส่งภาษีไป เบิ่องไหมเขาเฮ็ดแนวบปเป็นตาสเตกเขาเฮ็ดเอาไปสร้างถนอนอนทางไล่สาระเนี่ยเขาเอาไปนี่จัดสวัสดิการาให้กับประชาชนเขาไล่สาระหลายพวกนี้นะเนาะไทยฮันเขาคิดว่าได้เนาะเขาไล่สาระเขาเอาเงินไปใส่สุมซี่สมห่าสลุยสลายเห็นบ่นะประชาชนประเทศไทยนี่เด็กด้อยหัดเกิดไม่ผู้เท่านี่เขามีสวัสดิการ ได้เงินจากรัฐบาลรัฐบาลเขานี่ไล่าสาระลายที่เอาเงินพวกนี้ไปแจกเจ่าย้ประชดนะมันคือ,อรัฐบาลประเทศลาวเนาะเขาในหุ้หความได้นะเขาเอาเงินภาษีเอาเงินที่เขาบริจาคใครมาเงินช่วยเหลือทุกอย่างเข้าไปในกระเป๋าตัวเองแล้วก็ไปฝากอยู่ธนาคารตั้งประเทศนะอันนี้นี่เบิง่งการบริหารอันการนำอันเลาส่องใสกับประเทศที่ประชาธิปไตยของแท้ในตั้งกันเนาะ เขาในภาษาที่ไปรตายมีแต่พิดเทียงกันนะเบื้องประเทศลาวนี่เขามีแต่ความสงบสุขนะเงียบนะถ้าผูใ้ใดว้่ไปรถตู้ลำมาหอดเเือนนี่เขาจึงได้นั่งอมอบพับเพียบอยู่นะพวกเจ้านี่คิดทึกแล้วคิดดีแล้วนะเลยกกคาดคะเนว่าประเทศลาวเนี่นะนะอ่าตอนนี้ฮันเขาความจเจริญฮุ่งเฮืองเขาแซงก็ประเทศไทยไปหลายเตอร์เพราะว่าอัน เศรษฐกิจเขาติเติบโต,บตขึ้นมา6.6%เปอร์นคนได้นะอ่าเขาบอกว่าสิ้นปีนี่แหละส่วนประเทศไทยเบื้องดิฉิมียังนะเบื้องไปก็มีแต่ตึกนะเบื้องไปก็มีแต่เฮือนหลังวัาง่ายๆนะเขาจะไปสนใจเขาเพราะบาคนพงนั่นท่านเขาเฮ็ดเือนนะเขาเฮ็ดโซซื้อนะเนาะเขายังไม่สนใจเขาเบื้องเือนประเทศเราเนาะอยู่มอเมม่ากัะแตะฝาไม่ไฟ่อยู่นะ แถวบ้านนอกบ้านหนาเนะยังไปสู้จนใจเขานี่แหละนะอยู่แบบอ่าปากบบได้ไอโบด่างของเฮาต่อไปเนาะสิแหละนะคลิปนี้เขาให้เเ้าให้เจ้าเะพาะเจ้าเลยได้เด้อนะลุงเด้อนะเขาตั้งใจเเ้าเนะี่ยทึกใจอย่าบอกแบบนี้